สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ไปแล้วนะคะ ในหน่วยเด็กดีมีวินัยนะคะ ในช่วงบ่ายนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ ใบงานแผ่นนี้นะคะ คือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นรูปภาพโถส้วมแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ จะมานะคะ ระบายสีโถส้วม ไปพร้อมกับเด็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าวันนี้โถส้วมของคุณครูแอนกับของเด็กๆนะคะ ของใครนะจะมีสีสันสวยงามมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไประบายสีกันเลยนะคะ เด็กๆคะ วันนี้นะคะ คุณครูแอนก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณครูแอนก็มีสีเทียนนะคะ แล้วก็มีสีไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาระบายสีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า ครูแอนเริ่มต้นด้วยสี เหลืองนะคะ อันนี้คือสีเหลืองนะคะ เด็กๆสีเหลืองนะคะ คุณครูแอนก็จะเริ่มระบายสีที่ฝา ฝาชักโครกนะคะ เด็กๆถ้ากระดาษเด็กๆขยับนะคะเด็กๆก็เอามือนะคะ กดที่กระดาษไว้นะคะ และการระบายสีนะคะ เด็กๆให้เป็นไปในทางในรูปแบบเดียวกัน ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าเด็กๆระบายสีไปในทิศทางเดียวกันจะสวยนะคะ สีต่อไปนะคะ คุณครูแอนก็เลือกสีส้มนะคะอ่าสีส้มนะคะ เลือกสีส้ม เราจะระบายตรงถังน้ำนะคะ ของโถส้วมนะคะ คุณครูแอนก็ถูถูนะคะ เด็กๆนะคะ ระบายสีไปในทิศทางเดียวกัน เช่นเดียวกันนะคะ ไป เราจะถูไปในทิศทางเดียวกันนะ เพื่อให้สีของเรานะคะ เนียนนะคะ และเด็กๆต้องกดสีหน่อยนะคะ กดสีให้มันเข้มๆนะคะ อ่า ระบายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สีส้มเหมือนกันนะคะ ครูแอน ครูแอนระบายไปในในทิศทางเดียวกันเห็นไหม ถ้าเด็กๆนะคะ ระบายสีออกนอกเส้นนะคะ เด็กๆไม่ต้องกังวลนะลูกนะ ถ้าออกนิดหน่อยไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ เราก็กดสี ให้มันเข้มๆนะคะ อ่า สีต่อไปนะคะ ครูแอนก็จะใช้สี สีเนื้อนะคะ สีเนื้อนะ อ่า อ่า ด้านล่างนะคะเราก็จะระบายครูแอนใช้สีชมพูนะลูกนะ เราก็จะถูไปในทิศทางเดียวกันเหมือนเดิมนะคะเด็กๆก็ถูไปในทิศทางเดียวกันนะคะกดสีนะคะกดสีให้เข้มๆนะคะกดสีเข้มๆจะได้มีสีสันสวยงาม อ่าครูแอนระบายสีเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลงานของคุณครูแอนอ่า เด็กๆก็ระบายสีนะคะเด็กๆก็เลือกสีตามที่เด็กๆชอบเลยนะลูกนะถ้าเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ส่งภาพของตนเองนะคะเข้ามาในไลน์กลุ่มหรือห้องเรียนตัวเองนะคะหรือจะเป็นกลุ่มเฟซของห้องเรียนตัวเองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูแอนนะคะก็ขอจบในเรื่องของเด็กดีมีวินัยในกิจกรรมสร้างสรรค์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆไว้เราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายนะคะ